เริ่มกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้นะครับกับ การตรวจงานรอบสุดท้ายสำหรับรถที่เคลือบแก้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ตั้งตัวไม่ทัน รถจะเสร็จแล้ว แล้ววันนี้พอดีอากาศดีมากนะฮะ เราจะได้ตรวจงานและเห็นงานไปพร้อมๆกันสองคันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันสำหรับคันนี้นะฮะ Tesla Model สาม นะครับ เคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Graphene นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคัน Mercedes-Benz นะครับ ออกมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอกลับกล้องมาให้ดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าความอลังการพร้อมๆกันเนี่ยจะเป็นยังไง อ่า นี่ในมุมนี้นะครับ อันนี้เทส อันนี้ก็คือเอ่อเคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Graphene เหมือนกันนะครับ แต่ว่ากำลังกำลังจะเก็บเขาเข้าไปเก็บเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทสลาจะออกมาข้างนอก โอเค เทสลาออกมาข้างนอกเลยครับ ตรงนี้เลย เราจะพามาดูกันนะฮะ นี่สลับกันพอดีนะครับหืมดูดูเทสลาดูเทสลานะครับ จะบอกว่าตอนนี้อากาศดีมากๆ แล้วก็สำหรับเทสลาเนี่ยคันนี้ไม่มีผลึกเมทัลลิกนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะ บอกได้เลยว่า เงามาก เงาสุดๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะอบกันรอบสุดท้ายสำหรับรถที่เคลือบแก้วรอบที่สอง คันนี้นะครับ Tesla Model สาม อ่า เคลือบแก้วในสเต็ป Alpha Graphene เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเหลือแต่การตรวจงานแล้วก็เดี๋ยวจะอบ อินฟราเรดกันรอบสุดท้าย เมื่อสักครู่นี้นะฮะ Mercedes-Benz S-Class เนี่ยอบเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้าไปเก็บงานกันรอบสุดท้ายเหมือนกันนะครับ พอดีเลยพอดีพอเหมาะพอเจาะ พอดีมือไปโดนใช่ไหมมันก็เลยเด้งขึ้นมา นั่นคือตัว นั่นคือตัวชาร์จแบตนะครับตัวตัวชาร์จแบตของ Tesla นะครับ ได้ยินว่าคันนี้นะครับวิ่งได้ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ กว่ากิโล ก็คือตัว Long Range นั่นเองนะฮะตัวนี้คือจะบอกว่า ตอนนี้ออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็หลายๆคนจะสงสัยว่าออกมามีป้ายแดงนะเทสลาทุกคันจะไม่มีป้ายแดง จะบังคับเป็นป้ายขาวเป็นป้ายดำหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ รถเทสลาทุกคัน ที่ออกมาช่วงนี้จะได้รับสิทธิ์ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจ จะบอกว่าด้วยวัสดุภายในก็สวยงามนะ ไม่ใช่ไม่ธรรมดานะ คือแบบเออมันก็สวยดีอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเล็กน้อยดีกว่า อยากเห็นเหมือนกันนะ หลายๆคนคงอยากเห็นสำหรับใครที่กำลังดูอยู่สำหรับรุ่นนี้โมเดลสามเนี่ยจะอยู่ที่ราคา เอ่อ สองล้านทอนพันหนึ่งอ่ะอันนี้คือกุญแจนะครับ ไม่ใช่นามบัตรเทสลานะครับเขาจะไปอยู่ตรงนี้เวลาเปิดล็อกรถจะไปอยู่ตรงนี้นะแล้วข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบๆง่ายๆ นะครับไม่ไม่มีไวหวือหวา แต่หน้าจอเบลเลอร์เทอร์เลยนะอันนี้คือไอไม่ใช่ iPad เลยนะ คืออารมณ์แบบเหมือนกับโน้ตบุ๊กมาแปะที่ตัวรถเลยโอ้ปิดประตูดีกว่านะครับอันนี้เยอะเหลือเกิน อ่าหนอกหญ้าเยอะเหลือเกินนะ อ่าโอเค เดี๋ยวคุณต้องเอากุญแจไปอีก อีกสักครู่หนึ่งแล้วก็ตรงประตูเนี่ยนะฮะเวลาเปิดกดตรงนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหมขึ้นมาเลย นะ เห็นไหมครับอ่า กระจกไม่ใช่มอกนะฮะอันนี้นำเข้าทั้งคัน นะ ล้อ สวยงามครับผม แต่เป็นยางฮันกุ๊กเวนตุสนะ เอส วัน Evo Evo ยกกำลังสามก็คือตัวใหม่แต่เป็นของฮันกุ๊กทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายสวยงามมากๆครับนะ กับสีนี้นะสีดำที่ไม่มีผลึกเมทัลลิกเลยบอกเลยว่า แบบเซียนสุดๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามีแดดผมตั้งใจจะโชว์กลางแดดอยู่แล้ววันนี้อากาศดีจัดๆพอดีว่าถึงเวลาจะต้องตรวจงาน แล้วนะครับก็เลยพามาดูกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับเราพยายามนะครับจะส่งงานในทุกๆขั้นตอนที่สำคัญสำคัญขั้นตอนนี้ค่อนข้างสำคัญนะกับการโชว์งานเนี่ยคือถ้าผมเห็นหรือคุณเห็นเนี่ยตรงนี้มันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราเราเราตรวจด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันผ่านเนี่ยมันก็จะผ่านหมด โหเทสลาคันนี้เงาขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่า กล้าขี่ไหมเนี่ยนะฮะสีดำนะครับต้องทำใจนิดนึงนะต้องดูแลกันค่อนข้างถึงจริงๆเลยไม่งั้นก็อย่างที่บอกนะครับ การซื้อหรือว่าการทำเคลือบแก้วนะครับคือการซื้อประกันความงามนะครับให้กับตัวรถนั่นเองนะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกเคลือบแก้วที่ไหนนะครับเลือกที่ใกล้ๆบ้านไว้ก่อนอันนี้ให้เป็นตัวเลือกที่บอกว่าสำคัญที่สุดนะเป็น checklist สำคัญอันดับแรกท่านใกล้ที่ไหนทำที่นั่นนะครับสำหรับคันนี้นะเอ่อ Tesla Model สาม คันนี้ลูกค้าอยู่แถวๆนี้นะครับยินดีด้วยครับกับได้รถมาค่อนข้างสวยสวยเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างสวยได้ตรงเวลาเลยเข้าได้ยัง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทีมงานจะเอาเข้าข้างในแล้วนะก็อย่างที่เห็นเห็นนะฮะ <coughs> ตรวจงานกันค่อนข้างนานนะกว่าจะได้อบอินฟราเรดกันทีเดียวนี่ดูหน้ายางหลังนะ สองสามห้าสี่สิบสิบเก้านะครับ เห็นล้ออย่างนี้ดูแล้วเหมือนล้อสิบแปดเข้าไปใกล้ๆล้อสิบเก้านะครับค่อนข้างใหญ่นะหน้าหลังเท่ากันหมดเลยสองสามห้าสี่สิบสิบเก้านะครับ สองมอเตอร์นะครับที่เขาเขียนไว้ dual motor ก็คือสองมอเตอร์หน้าหลัง เป็นตัวรถ เอ่อเป็นตัวนี้เป็นตัวรุ่น long range น่าจะเป็นเอ่อ รุ่นที่สามารถวิ่งได้ค่อนข้างไกลนะฮะ รถสวยนะฮะไซส์ไม่ใหญ่เกินไปไซส์กำลังดี คือดีมากเลยอะ ไม่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปประมาณไซส์ เอ่อ Civic ประมาณ Civic เอฟ เค ประมาณนี้ครับ ดูดิใหญ่ใหญ่กว่าพอใหญ่กว่า Lambo อีกนะครับ เสียงไม่มีไม่มีเสียงเครื่องนะ พาดู โอเค เข้าไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีกเยี่ยม ที่จริงมันเอียงกว่านิดนึงอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกได้ละโอเค สำหรับคันนี้นะฮะก็อย่างที่ท่านเห็นนะเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องอบอินฟราเรดให้ดูพร้อมๆกันเลยเครื่องอบอินฟราเรดจะมีความห่างกับตัวรถอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบประมาณเมตรยี่สิบประมาณเมตรหนึ่งนะไม่มีอันตรายกับสีผิวนะครับพลาสติกพลาสติกไม่มีอันตรายแน่นอนครับผมทำการอบมาเป็นร้อยร้อยคันและหลายๆคนคงอาจจะสงสัยจะเป็นจะมีผลเสียกับยางขอบประตูประตูหรือเปล่าไม่มีครับ เพราะว่าระยะที่มันอยู่ตรงนี้ประมาณห้าสิบองศาไม่เกินแล้วก็ อุณหภูมิตรงนี้นะครับห้าสิบองศาเนี่ย ไม่สามารถทำให้ รถเนี่ย บิดเบี้ยวได้เพราะว่าปกติลูกค้าหรือว่าเจ้าของรถเนี่ยก็ตากแดดเนี่ยก็รู้ไหมว่าอุณหภูมิมันถึงหกสิบเลยนะ ถ้าท่านได้ไปวัดนะครับจะรู้เลยว่าที่คุณตากแดดรถอยู่เนี่ยอุณหภูมิบางวันถึงหกสิบองศาเลยนะทั้งที่อากาศอ่ะมันอยู่แค่สี่สิบก็ตามนะครับ โอเคนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนแล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยทุกๆคันเลยไม่ว่าจะเป็น S-Class และก็ Tesla นะครับเดี๋ยวรถเสร็จแล้วจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งวันนี้ยังไม่เสร็จนะโอเคไม่เสร็จนะอันนี้ใกล้เสร็จแล้ววันนี้สวัสดีครับ